สายไปขอเงินเพิ่นก็เขาออกกันโอ้ยบอกออก
ทักทายสบายดีพี่น้องปองปาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบ้าขมวนเมืองลาวเนาะ บรรยากาศฟ้าหลังฝนพี่น้องเอ้ย แจ้งจ้างปาก บ่มีหยังหมด หน้าคนอื่นจะท่วมละ หน้าเบาคำน้ำแห้งเออเติด บ่มีฮอดน้ำฮอดใน โพดโพดโพด แห้งคักแห้งแน่ กินข้าวกับพวก ใครเคยมีดำนาสักลุง บ้านพี่น้องเคยดำบ่ดำนาสักลุงพี่น้อง ดำนาสักลุง ในช่วงฝนตก <coughs> ช่วงฝนตกเอาบ่ทันพี่น้อง ดำบ่ทันการก็ยาวละ ดำบ่ทัน ก็เลยได้ดำนาซักลุง เบิ่งแดดเปรียงปางเลย แดดเปรี้ยงปร้าง ก็ได้หน้าส่งให้ ป้าเสื้อไผมาทิ่มใช่ปะ
จะปีจะป้ามือมาหน้ากันเด้อสิจาง <laughs> มือมาหน้ากันเด้อ ตรงนี้น้ำนี่เขาดำใช่ไหม
ดำหน้าโนน เพื่อ
น้องในสทิป
โอ้ลิ้นน้ำปากกาอยู่
ไม่เท่าเมื่อเหงาแล้วมันบ่เมื่อ
ฮะ
ไม่เท่าเมื่อเหงาของมันแล้วมันบ่เมื่อ
ขึ้นไป
มักตานะ เมื่อละเมนายเมื่อละเมนาย
แล้วเลยมันบุติด จะเม็ดม่วนพี่น้องเอ้ยดำนา ดำนาสักลุ่ง
หัวมวนเด้อแท้มันก็เป็นลุงชมแล้วแหละ <laughs> ไปจะอื้อบ่หวย
นางเมืองลึก
หัวอ้อยๆวะ
มันจนให้มันอยากลงดำนา
แดดอ่อนครับมันลง
มันนอนให้ได้ในบนนอน
อืม
แล้วขึ้นไปมันหน้างอย
ดำมันก็บ่ดำได้ไกลแต่เอาเท่าด่ามัน ก็จะไปไกลๆคือกันละไปได้ที่เว้ย ไปไกลไอ้น้อย ไปว่ามันคู่ไกลเล่มหน้าหน้ามัน
มันหน้างิกหน้างอนะ
ไปได้ที่เว้ย อยากไปเลย
คือฮอดยามมันไปตลาดเลย มันตื่นก่อนแล้ว บอกผมไปว่ะ
ตาเอ้ยตาเอ้ยเออ ตาเอ้ยตาเอ้ยเออ
ตาก็อีเลยซ้ำเดียว
เออ อีเด้อคือเดียวหอลุกมา ตียี่หูขี้ตาได้เจ็ดแปดโมง
กินเหรอ
เดี๋ยวรีดน้ำเดียววะ ตาอยากไปขอเงินคุณเขาออกกันโหนี่กันออกไปขอเงินนำเขา ว่าทุกโหน่าอยู่เนี่ยว่ารับแม่ได้ขอเงิน
อ้าวจ้ะ ฮอตพี่น้องเอ้ย แดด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  โอ้ย แดดเปรี้ยงเลย ฮ้อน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 